สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ และองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษจัดโครงการกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวแรลลี่ชมของดีศรีสะเกษตอนแรลลี่คันทรีออนทัวร์ค่ะ เมื่อเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ค่ะ ที่สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาเกาะห้วยน้ำคำ เทศบาลเมืองศรีสะเกษอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานเปิดโครงการกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวแรลลี่ชมของดีศรีสะเกษตอนแรลลี่คันทรีออนทัวร์โดยมีนายวิชิตไตรสรณกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนำประชาชนเข้าร่วมการแข่งขันมากกว่า 296 คน รถยนต์ส่วนบุคคลจำนวน 98 คัน ทั้งนี้เพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยว การค้าและการพาณิชย์ สนับสนุนผลผลิตทางการเกษตร และกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน เสริมสร้างรายได้แก่ประชาชน ตลอดจนเพื่อประชาสัมพันธ์เส้นทางการท่องเที่ยวของจังหวัด นายวิชิตไตรสรณกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกำหนดจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวแรลลี่ชมของดีศรีสะเกษตอนแรลลี่คันทรีออนทัวร์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวและการพาณิชย์ สนับสนุนผลผลิตทางการเกษตร และกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน เสริมสร้างรายได้ให้แก่ประชาชน ตลอดจนการประชาสัมพันธ์เส้นทางการท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษประกอบกับเพื่อส่งเสริมงานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษและของดีศรีสะเกษประจำปี 2567 ที่กำหนดขึ้นในวันที่ 12 ถึง 18 มิถุนายน 2567 นี้ โดยปีนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ห้างหุ้นส่วนจำกัดธงชัยปิโตรเลียม ห้างหุ้นส่วนจำกัดโค้งทองอยู่โดยคุณธงชัยทวีสุขสิริห้างหุ้นส่วนจำกัดศรีสะเกษนาโนเทคบริษัทฟอร์ดที่นี่ศรีสะเกษห้องพักรายเดือนรายวันเดอะซัพพอร์ตศรีสะเกษบริษัทปลาสกินจำกัดร้าน22คาเฟ่ศรีสะเกษบริษัทไทยสมุทรประกันชีวิตจำกัดและร้านนิวดีไซน์ศรีสะเกษโดยมีเส้นทางจากศรีสะเกษวังหินขุนหาญศรีรัตนะค่ะ